สวัสดีค่ะ มาพบกับต้องตาพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องตาพากิน ข้าวกับน้ำพริกเผาคุณแม่ค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยสตอผัดกุ้งทุกคน สตอผัดกุ้ง ตัวใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็มี ยอดชะอม ทุกคนดูยอดชะอม โอ้ยงามสวยมาก นี่ แล้วก็มีต้มจืด หัวไชเท้านะคะ ใส่น่องไก่ ทำเอง วันนี้กับข้าวทำเองหมดเลยนะจ๊ะ มาค่ะ ทุกคนขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องน้ำพริกเผาคุณแม่ วันนี้ต้องกินสูตรเผ็ดเหมือนเดิม สายแซ่บก็กินสูตรเผ็ดเนาะ นี่ น้ำพริกเผาคุณแม่อะทุกคนเขาจะแบบไม่หวานโดดไม่เผ็ดโดดทุกคนแล้วก็บางคน ลูกค้า ที่แบบทานไม่เผ็ดอ่ะเขาก็บอกว่ายังรู้สึกว่าทานได้ ยังกินได้เพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อมไงเผ็ดแต่มันก็ยังทนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเริ่มที่น้ำพริกเผาก่อนเลย
มายาส่งมา เอ็มตักเลย
แล้วก็ไข่ดาวนะเยิ้มๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนน้ำพริกก่อนทุกคน น้ำพริกเผาคุณแม่นะคะเขามี2ขนาดแล้วก็มี2สูตร สูตรเผ็ดน้อยกับสูตรเผ็ดน้อยกับสูตรเผ็ดนะคะ ชะอมข้าวมาก
ตรวจสอบกันเลยว่านะครับ ตัวรายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็พยากรณ์ลูกให้ความสำคัญของ ตัวบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยอันที่สองครับเปิดบัญชีกู้เพื่อลูกไปเลยนะอันนี้แหละจะทำให้เราไม่เสียตังค์ครับอันที่สามก็อาจจะใช้วิธีออมผ่านบัญชีเงินฝากกับธนาคารนะครับเป็นวิธีการที่นิยมนะครับหลายคนอาจจะเลือกแบบฝากประจำแบบดอกเบี้ยสูงแล้วก็ไม่เสียภาษี อันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็ เพราะว่าบัญชีแบบนี้อาจจะดูแบบเดือนละ5,000เดือนละ10,000
ชะอมกินกับ น้ำพริกเผาอร่อยนะ
ตัวช่วย
ทุกคน
ชีวิตแบบสะสมทรัพย์ก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเราทำประกันสมมติว่า15 ปีแล้วกัน เรียกว่าพอเรียนจบ มัธยมปุ๊บเงินก้อนนี้ก็ตกมาดีนะครับหรือระหว่างก็เป็นตัวช่วยจัดการความเสี่ยง
อืม อร่อย ทอดไข่ก็อร่อยทุกคน เอาชะอมไปทอด เป็นชะอมทอด กินกับน้ำพริกเผาคุณแม่อร่อยมาก ลองดู
ก็คือการออมเลือกกองทุนรวมนะครับตรงนี้ก็มีรูปแบบของสินทรัพย์ที่เลือกค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงสูงก็เลือกให้เหมาะกับระยะเวลาที่จะใช้เงินแล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับศึกษาให้ละเอียดวางแผนให้ดีอย่างที่โค้ชแนะนำนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีปัญหาใดสอบถามเรามีประเด็นเรื่องยังไงทองแล้วที่เป็นประโยชน์อยากให้เรานำมาเผยแพร่ในรายการก็ทักเข้ามานะฮะ Facebook เงินทองของจริงนะเดี๋ยวโค้ชหนุ่มจะมาไขปัญหาให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม อือหือ เนาะ ไข่แดง มัน น้ำพริกเผาคุณแม่ใส่ไป
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับทางเราและทางทีถึงนี้ในละครดังที่คิดถึงเสนอละคร
อืม
สว่างจากรถชมห้องข่าวพักคืนค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม หัวไชเท้าต้องจะไม่ใส่พวก ไอ้ต้นหอมผักชีโรยนะทุกคน ใช้โรยกระเทียมเจียว สูตรแม่ สตอผัดกุ้ง ผัดพริกแกงนะคะ ผัดเผ็ดเผ็ด อืม อืม กุ้งสดมาก สตอผ่ากลางหน่อย บางคนอาจจะไม่ผ่าแต่ต้องผ่ากลัว มีหนอน หัวไชเท้า ร้อน แซ่บทุกคนใครอยากสั่งน้ำพริกเผาคุณแม่นะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ บ้านส้มก็มี นะคะ เข้าไปดูได้นะทุกคน ผัดพริกแกงเผ็ดเผ็ด กุ้ง สตอ เมื่อวานซื้อมาถุงหนึ่ง100ทุกคน นี่ค่ะ สตอกุ้ง
สนับสนุนโดยอะไรดีก็ดีสบู่เบนเน็ตดีนมว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง10 ปีซ้อน
น้ำพริกเผาคุณแม่ขนาด500กรัมกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนครึ่งกิโล ครึ่งกิโลได้กระปุกใหญ่ๆแบบนี้ ขนาด200กรัมทุกคน แพ็กเกจอย่างดีค่ะ แพ็กเกจอย่างดีนะคะมีซีลห่อเรียบร้อยแล้วก็ด้านใน อันนี้มีพลาสติกหุ้มด้านนอกแล้วด้านในมีซีลห่อเรียบร้อย ขนส่งไม่มีไม่เลอะเทอะแน่นอนทุกคนแล้วก็ราคาก็ย่อมเยา ใครอยากได้สั่งในตะกร้าเลยจะบอกว่าอร่อยมากๆไม่ละเอียดจนเป็นโคลนไม่หวานโดดไม่เผ็ดโดด นะคะแล้วก็ กลิ่นหอมพริกหอมกระเทียมคั่วคือแบบสุดขั้นสุดๆทุกคนวันนี้ต้องฝากไว้ด้วยน้ำพริกเผาคุณแม่นะคะสูตรโบราณ เป็นน้ำพริกเผาของสูตรคุณแม่จริงๆฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ